ต่อไปนะคะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับคอนเสิร์ตประจำปีของซุปตาร์ป๋าพันปีนี่ฉายาเลยนะพี่เบิร์ดนะคะ พร้อมเกินร้อยแล้วกับคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ครั้งที่ 12 ตอน MULTIBIRD จักรวาลธงไชย ระเบิดความสนุกรอบแรกศุกร์หน้านะ หรือว่า 17 พฤศจิกายนนี้ค่ะสามสาวแขกรับเชิญนี่แพรรอดูมากเลยนะ พี่สานิน้องอิง แล้วก็วีวิโอเลตนะคะ ส่วนใครจะเป็นฮิเดโกะตัวจริงเนี่ย พี่เบิร์ดบอกไม่ spoil นะจ๊ะ ต้องมาดูเอง แล้วก็มีแย้มบอกด้วยนะ บอกว่าแขกรับเชิญอาจจะไม่ใช่ 3 คนนี้นะ อาจจะจัดหนักจัดเต็มกว่านี้อีก ซึ่งในส่วนแขกรับเชิญเนี่ยพี่เบิร์ดบอกจริงๆ ก็ไม่ได้เคย request เองนะ ยกให้ทีมงานเป็นคนตัดสินใจ เพราะว่าพี่เบิร์ดเนี่ยร่วมงานด้วยกับทุกคน ก่อนเตือนทิ้งท้ายอย่าใส่ส้นสูงมานะจ๊ะหมายถึงสาวๆที่มาดูอ่ะเพราะว่าเต้นยับจ้ะ
พี่พร้อมพี่พร้อมครับ เล่นพรุ่งนี้ก็ได้วะ เล่นวันนี้ก็ได้เลย เอามาเอามามัน spoil ไม่ได้จริงๆว่ะเฮ้ย ต้องไปดูเอง ว่าใครจะมีแนวโน้มเป็นฮิเดโกะ gen ไหนก็ช่างเหอะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ไม่รู้ตัวเองว่าพี่ gen ไหนเลย พี่ทำงานได้กับทุกคน พี่ ร่วมงานได้กับทุกคน เพราะว่าทุกคน ให้เกียรติกันนะครับ แล้วก็เก่งเราเป็นคนที่ชอบคนเก่งแฟนๆนะครับ ส้นสูงเอาเก็บไว้ในกระเป๋า จะกลับแล้วค่อยใส่ แต่ถ้าอยู่กับเบิร์ดใส่รองเท้าผ้าใบครับ ถ้าอยู่กับแฟนก็ใส่ส้นสูง หรือถ้าไม่มีผ้าใบเราก็ถอดเลยนะครับ ตั้งแต่เพลงแรกเลย โอ๊ยตื่นเต้น
ติดตาม PPTVHD36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย